วิธีทำบัตรเพื่อนนะ เราต้องไปที่สินค้าก่อน ก็ไปเพิ่มสินค้า คราวนี้มันต้องแบ่งเป็นหมวด เนี่ยสินค้าแล้วก็หมวดหมู่ เนี่ยให้เราไปเพิ่มหมวดเนี่ยพระสมเด็จใช่ไหม หรือพระอะไรเราก็ไปสร้างหมวด ขึ้นมา สร้างเพิ่มให้อย่างหนึ่งนะเช่นหลวงปู่ทิม เสร็จแล้วตรงใส่สลักด้วยหลวงปู่ทิม เสร็จแล้วก็เพิ่มหมวดหมู่ พอเสร็จแล้วก็มาที่สินค้า เพิ่มสินค้าตรงนี้เพิ่มสินค้า เราเพิ่มสินค้าปกตินี่แหละแต่คราวนี้เรามาแยกตามหมวด เมื่อกี้ในหน้าเว็บมันมีพระสมเด็จอยู่แล้ว โอเคนะ เดี๋ยวจะไปเพิ่มหลวงปู่ทิมเพิ่มอ่ะ แล้วเวลาเพิ่มหมวดต่อไปเราก็ทำแบบนี้แหละ หลวงปู่ทิม 001นะแล้วก็เลือกหลวงปู่ทิม เสร็จแล้วใส่รูปสินค้าไป เดี๋ยวเราไปจัดการเอาเองนะเดี๋ยวใส่ให้ ใส่รูปสินค้าเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ข้างบน อย่าลืมติ๊กด้วยนะหลวงปู่ทิมกดเผยแพร่ เสร็จแล้วก็ได้สินค้ามาแล้ว ในหน้าเว็บก็จะขึ้น ใช่ไหมขึ้นอีกอันหนึ่ง เอา ลืม เราต้องใส่ตรงนี้ด้วยประมูลด้วยไป action ลืมใส่ พอใส่เสร็จแล้ว ก็กดเผยแพร่ ก็อัปเดตที่หน้าเว็บ ก็จะมีขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม เสร็จแล้วตรงนี้เมนูเดี๋ยวทำเมนูให้มันถ้ามีอันนี้มันเป็นฟีเจอร์ของการประมูล อันไหนเวลาประมูลไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไป เราต้องมาตรงนี้ เพิ่มฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งหรือไปว่าต้องเพิ่มฟีเจอร์หนึ่ง เดี๋ยวทำให้ ก็มาที่รูปแบบเว็บแล้วก็เมนู ปรับแต่งลิงก์นะ ตรงนี้ใส่ลิงก์ sharp อันนี้เราไม่ต้องทำนะ อันนี้อาจารย์ทำให้เลย สินค้าทั้งหมด เราจะทำของเราของเพื่อนไม่เหมือนกันเพราะจะได้มันแตกต่างกันไง เดี๋ยวมันเหมือนกันซะหมดนะ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าเมนูขึ้นมาตรงข้างบน ตรงนี้สินค้าทั้งหมด เดี๋ยวเราก็แบ่งหมวดหมู่ เอาหมวดหมู่หลวงปู่ทิมเอาพระสมเด็จมาใส่ วิธีแบ่งหมวดหมู่ก็คือ มาที่สินค้า นะมาที่สินค้านะ เสร็จแล้วมันจะมีหมวดหมู่ตรงนี้เห็นปะพระสมเด็จ ก็คลิกไปที่หมวดหมู่พระสมเด็จ ให้เรา copy ข้างบนมา คัดลอก มาที่ปรับแต่งลิงก์ เอาลิงก์เนี่ยที่เราคัดลอกมาใส่ แล้วเขียนว่าพระสมเด็จ กดเพิ่มลงเมนู มาวางไว้ตรงนี้ ข้างล่างสินค้าทั้งหมดอ่ะ ต่อไปหลวงปู่ทิมถูกไหม ก็ไปที่ หน้าแรกก่อน ไปที่หลวงปู่ทิม เราจะมีคำว่าหมวดหมู่คลิกเข้าหมวดหมู่ เสร็จแล้วก็หมวดหมู่หลวงปู่ทิมมาใส่ ก็ทำวนแบบนี้เรื่อยๆเราจะมีพระกี่รุ่นกี่แบบ เราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆวิธีทำก็มีแค่นี้แหละ หลวงปู่ทิมใส่เข้าไป เสร็จแล้วมาใส่รองตรงนี้ รองจากสินค้าทั้งหมด กดบันทึกเมนู กด refresh เนี่ยก็จะมีสินค้าทั้งหมดขึ้นมาแบบนี้เห็นปะ กดพระสมเด็จก็จะเป็นพระสมเด็จ เห็นไหมกดหลวงปู่ทิมก็จะเป็นหลวงปู่ทิม